สวัสดีคุณ FC ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ ป้าก็ไปแหย่ไข่มดแดงมาแล้วนะคะ ช่วงบ่ายนะคะ ไปแล้วนะคะ รอบนี้รอบหนึ่งนะคะ รอบแรกนะคะ ฮ้อนหลายพ่อแม่พี่น้อง มาลุ้นค่ะ มาลุ้นค่ะ ได้บ่หลายพ่อแม่พี่น้อง ฮังมันแม่อยู่สูงแม่ มาเบิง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 โอ้ยแม่ไข่แม่หลายแม่หลายเจ็บปวดหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพูนนะพูนนะเบิงโลดพ่อแม่พี่น้อง แม่กำลังแตกยวนยัวฮ้อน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 โอ้ยฮ้อนหลาย แม่มดแดงก็กัดเจ็บเจ็บพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเจ็บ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 โอ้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 สิเทได้บ่นี่คือสิเป็นตะความแท้บ่มีแป้งมีโป่งใส่เลยโอ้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 ยพ่อแม่พี่น้องป้องปายเอ้ยมาถาเบิ่งเด้อสิได้หลายได้น้อยซ้ำใดก็ได้ตัวสิได้กินนี่ก็โอ้ยเจ็บปวดหลาย หาแป้งก็บ่มีบัดนี้แป้งมาอันใส่ก็ได้ โอ้ย ปกติก็สิเอาแป้งใส่พ่อแม่พี่น้อง แป้งสิงคโปร์เนาะค่ะเนาะจักยาไปไว้ใส่จักป้าออนเอาไปลงไว้ใส่โอ้ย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 อือโอ้ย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 กัดเจ็บหลายรอบแรกรอบแรก
เออเจ้าก็ได้ปานนั่นล่ะ
โอ้ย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 
เอาไว้ให้สามีเจ้ากิน
บ่มีแป้งแม่คุณแม่มแป้งสิงคโปร์จ้าไปลงไว้ใส่แม่มือนั่นเออ
นั่นก็ซอยบ่ได้
ยังอยู่น้อยนึงนี่ล่ะจักมันเอาไปลงเน็บใบต้นไม้ต้นใดแม่
นั่น มันก็ซอยบ่ได้
เจ็บหลายพ่อแม่พี่น้อง
ติดไว้เด้นี่
เจ็บหลายพุ่นนะ
ติดค่าก๋วยเตี๋ยว
เบิ่งแม่พ่อแม่พี่น้องเลยพุ่นนะไปจักน้อยจักหลายพุ่นนะยังบ่ทันได้ออกอิหยังก็ได้โอ้ยมดแดงกัดเจ็บหลาย
เอาเงินมาจำนี้น้องเก้าบ่เจ้าน้องเก้าบ่
ไปรอสวนไข่กุนนี่ละ
มองที่ห้องกันพูดปีที่แล้วบ่เออบ่ฮอดพุ่น
นี่นะฟังเรียกกับพระพุทธในดอนมาตุนเนี่ยมันหังอึด
เจ้าเปลี่ยนมองเมื่อใดบัดนี้มันขุดงาน
พระพุทธนี่ละ 30,000
โอ้ ยแม่หลายแต่พ่อแม่พี่น้อง
ขุดอยู่ใกล้ๆนี่บ่
พุทธหน้าไม่ตุน
เอ้ย กัดเจ็บหลาย
ก็มองเก้านั่นล่ะ
เออก็มองเก้าหันละ
เออเขาก็ว่าหมองเก้าเจ้าก็ยังว่าไม่ตุนไม่ตุนอยู่
มาหักขวยมันบ่อยากมีอีเด็กไปเมื่อวานหักคำเห็นหังนี่ มันขุดหลายหมู่นะ ว่าขวมไปดอนหน้าไม่จอยหัน
อยู่สวนยางคือเบื่อนางว่าหมองเพิ่นไปกรีดยางโอ้ทีเดียว
แม่หยัง
แม่งนี่ล่ะแต่มันบ่มีเวลา
บ่
พอเขาเจ้าก็เฝ้ากรีดเฝ้าหยอดน้ำกรดเฝ้าไปตลาดซื้อของมาขายเนาะ
เออเออ
บ่ได้กดแต่ว่าเราว่าหลายอยู่สวนยาง
ดูใจ
เฮาไปน้ำเพิ่นถอนจักมือวะ
สวนยางพูน
เออ
เบะเฮาไปน้ำเพิ่นถอนจักมือเบะ
ที่เจ้าต้องไป
ไข่มดแดงกับบ่อืดแต่ว่ามันชวนบักกล้าถ้าไป
เราบอกให้ไปแย่อยู่ เออเฮาเพิ่นบอกให้ไปแย่อยู่ไข่มดแดงก็ได้อยู่สวนเพิ่นนั่น เพิ่นบอก
ป้าก็น้องเสือ
เฮาไปถอนวะไปน้ำเพิ่นถอนจักมือ
ชวนไปตึกปลาตึกสอนดีกว่า มืออื่นก็ต้องไปเลย ก็มืออื่น
เข้าไปแต่กลางคืนอยู่เนาะตี 1ตี 2
เวลามันไปตรงยังมือเช้านะ มีรถถ้ากลับไปบ่ต้องเลยทั้ง
เอาละเอาสักขวดนะ
ดูฝากอัน มันก็มีรถที่ถึง ก็ไปเหนือร้อนหน้าไม่กิน บ้านนี้เขาจะแล้วว่าอยู่ข้างสวนยาง
เออมันก็ไปหมด
ให้นางก็สิ
ก็จะมีไปเบิดหั่นล่ะ
มีเบิดขนาด ท่านจะไปยังวะ
พ่อแม่พี่น้อง เบิ่งพุ่นน่ะ แม่มันไต่ยงเยียงยงเยียงอยู่
ที่โน่นเชื่อเห็น
ไม่ไหวเลยไปสองเสียงแล้วก็เต็มทุกคนเลย
แหละ
อุ้ยแม่หลายก่อนปล่อยให้แม่มันไต่ออกก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แย่ไข่มดแดงถ่าลุงเพชร ลุงเพชรกำลังเดินทางมา พุ่นน่ะ
สาม
เดี๋ยวมาดูย่าพากับน้องแหม่มนะคะจะพากันไปไหนนะคะ สิพากันไปใส่ซองแม่ลูกนี่
โอ้แดดคัก
ไปคุณมากินนู่น เอามา
สิไปขุดแมงจีนูนแต่ว่าค่าเกี่ยวหมากอยู่
บ่ งายังกินหมากอยู่ สิไปล่าแม่งกินโน่นอีกบ่มื้อนี่
ไปว่าแม่กินนู่นอีกเหรอ
อันโตเมื่อวานเด้สนะค้างไว้
มาว่างก็ค้างไว้ให้เนาะ
บ่โอ้
กินเป็นเบิดให้
บ่
ถ้ามันแดงมันเจ็บมันหอน เออพวกกินละ
บ่ได้ยิบเดียวนึงเดี๋ยวก็สิไปล่าอีกนี่ก็ได้
เออ
เออก็แบ่ง
ถ้าแม่นได้อีกซ้ำกันนี่ก็สิพอกินอยู่
หาลาก็ย่างไปตามทางหน้ามันเตี้ย
ก็แบ่งแยกกันไปคนละอย่าง
เออ
ฝากเสียงบักโหลดนั่น
เออ
ขอไปเลย
เออ
เราไปนำทางไปเชื่อมันได้มาเติม
เออ
เจ้าเบี้ย เตรียมอีกอันหนึงอยู่ไส
โอ้ยจะหลายกินบ่เบิด
ก็หลายปานนี้ตัวเดี๋ยว ทั้งว่าบ่หลาย ที่หลายปานนี้ล่ะ มันสู้นี่แล้วอ๋อบ่ได้มีอันแป้งใส่มันก็เลยเป็นแบบสดๆออกมาเลย
ที่อาบน้ำได้หายอะไรจังไงโอ้ยอยากน้ำแล้วหาย
ห้ามให้เอาน้ำใส่ขวดไปเนี่ยแม่
หายขวดหน่อยนะ
ฮ้อนหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แบ่งหน้าที่กันไปย่าพากับน้องแหม่มก็สิไปขุดแมงขนุน แมงกินูน
เอ๊ะ เอ๊ะขวดน้ำ
ขวดน้อยนะอยู่หัวตัว
ได้บ่นี่
ตานะคือว่า อยู่เอามา
ใส่อยู่บ่นี่
พุ่นเอาขวดน้ำย่ายพุ่น ขวดนั้นก็แม่นขวดน้ำดอกแต่ว่าหางย่านแม่น นั่นแล้วเอาน้ำย่ายพุ่นขวดน้ำย่ายพุ่น หาน้ำเย็นๆไปกินกันฮ้อน ฮ้อนคักพ่อแม่พี่น้องป้องปายเอ้ย เสียมันไดแม่พี่เด้ด้ามเล็กอยู่พี่เด้
เอาคนละอันไง
ย่ากำลังหาเสียมอยู่พุ่นน่ะ กับลูกหลาเพิ่น พ่อแม่พี่น้องป้องปายเอ้ยพุ่น ป้าอรก็ ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยว จะมาดูไข่มดแดงนะคะไข่มดแดง ก็จะมาเก็บแม่มันออกให้หมดนะคะเก็บแม่ออกให้หมดนะคะ ป้าก็จะใส่กระติกไว้นะคะจะใส่กระติกน้อยไว้นะคะ นี่นะคะ เพราะว่าแม่มันก็ไต่ย่วงเงี้ยงย่วงเงี้ยงอยู่นะคะคุณ FC นะคะ เราก็ต้องเอาแม่มันออกให้หมดก่อนนะคะ กับเจ็บเจ็บพ่อแม่พี่น้องป้องปายเอ้ย แต่กะคุ้มพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ามันหากินยากเนาะค่ะเนาะ ก้อยไข่มดแดงมื้อแลงพ่อแม่พี่น้อง อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ กดติดตามเข้ามาเด้อค่ะเด้อ เบิ่งคลิปป้าอรกะฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อค่ะเบิ่งหน่อยค่ะ มาค่ะมาค่ะ มาแม่แย่ไข่มดแดงกับป้าอรเด้อคุณ FC สุขุสุคน